ไฟวิ่งออกมานะครับหลังจากจุดแล้ว ได้ผู้จุดสี่คนนะครับจุดแล้วครับท่าน จุดแล้วออกเลยนะครับ วิ่งมาครับเข้าบังเกอร์ เรามาลุ้นต่อไปว่าต้องมีการคุมไม่
ไม่โคตรลังเลใจนะครับจุดแล้วก็เข้าแล้วขึ้นเลยนะครับ ผู้สาวมัก เอาเร็ว ขึ้นเร็ว
ลงซา
ลงซาซา นี่แหละ
เอาเลยว่าขึ้นเร็วลงเร็ว
ถ้าขึ้นเร็วลงเร็วไม่เอานะครับ
ครับลำดับที่สามสิบเจ็ดเข้าเลยนะครับ
เราจะถึงบั้งไฟตะไลใหญ่นะครับ ตะไลล้าน
ยังหมดเลยอันเบิดอยู่ ขอ เตือนขอความร่วมมือนะครับ เขาบอกว่าห้ามเล่นการพนันในบริเวณงาน ด้วยความปรารถนาดีจากท่านจากสพ
ลงไม่กลางลงไม่กลาง
โอ้ยสุดยอดเลย ผมกว้าง
เราไม่สนับสนุน
แค่เรื่องความความ
เดี๋ยวคนเดียวนะครับ
มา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  มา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 
ว่ามันจะแตก
ถ้าต่อยนะครับขอประกาศ